คลิปคราวนี้นะคะ เป็นคลิปชื่อว่าเกานวดให้
อ่า
เป็นเกี่ยวกับน้องแมวกับน้องหมาคู่หนึ่งค่ะ ซึ่งน้องหมาเนี่ยดูเหมือนจะเดินแล้วเมื่อย หรือว่าอะไรสักอย่างแล้วเมื่อย
อืม
น้องแมวก็เลยมานวดหลังให้
อ๋อ
น้องหมาดูฟินค่ะเคลิ้ม
อืม
จะเป็นอย่างไรติดตามชมเลยค่ะ
อืม ปังคูกับเจมส์หรือเปล่าครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่น่าใช่นะคะ
โอ้โห แมวตัวเท่าน้องหมาเลยอะเจน
<laughs> นี่เขามานวดให้เห็นไหมนวดหลัง เป็นแบบ Thai massage
อืม
น้ำนวดให้ no massage massage อ๋อ น่ารักอ่ะ
เออ
น้องหมาก็ดูฟินนะคะ ไม่ไปไหนนวดต่อนวดต่อ
เขากำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่าพี่เจน
หาเห็บอะไรมา
<laughs>
นั่นมันลิงหรือเปล่าคะ
สบายเลยนะครับเนี่ยอืม
อ๋อ เห็นแล้วอยากไปนวดเลยค่ะ
ต่อไปเรามีสปาปลาสปาปลาแล้ว
สปา แมว สปาปลา
เราอาจจะมีสปาแมว
สปาแมวนวดหลัง
เกิดขึ้นในอนาคตอย่างนี้ก็ได้
อาจจะหลังลายได้ ถ้าน้องข่วนขึ้นมานี่เป็นเรื่องเลยนะคะ
<laughs> ใช่แล้วละครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปน่ารักน่ารักนะครับที่คัดสรรมาฝากให้กับทุกๆคนเลยนะครับ